สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu D-Max นะครับ All New ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้านะครับ จาก Daytona นะฮะ นะฮะ Daytona นะครับ ให้ดูนะฮะ ตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้าที่สามารถจูนผ่านมือถือได้นะครับ มีแอปพลิเคชัน นะครับ เมื่อเราติดตั้งด้วยการเสียบปลั๊กนะครับ เป็น Plug and Play นะครับ พี พี เอ็น พี นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็โหลดแอปพลิเคชันขึ้นมาเป็น Daytona แบบนี้นะครับ นะครับ D A Y นะครับ T O N A นะครับ พอโหลดแอปขึ้นมาเสร็จปุ๊บทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้ฮะ เดี๋ยวจะให้ช่าง นี่ฮะ หน้าตาของแอปพลิเคชันเมื่อเราเข้านะฮะ ออกออกไปก่อนนะครับ ช่างออกไปหน้าจอหลักแล้วเข้าใหม่ฮะ นี่ครับ ดูนะฮะ หน้าจอแอปเป็นแบบนี้ กดครับ นะเข้าหน้าจอนี้เป็น off อยู่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างค่อยๆเล่นนะฮะ เล่นคันเร่งครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับมาที่โหมด โหมดแรกนะครับ นี่ฮะ normal นะครับ ต่อไป hard โหมด hard นะครับคันเร่งเท่าเดิมนะครับ เมื่อ connect ปุ๊บจะ ได้ยินเสียงเครื่องว่าเปลี่ยนไปนะครับ ต่อไปโหมดสปอร์ตครับ โหมดสุดท้ายนะครับ เมื่อ connect แล้วแรงขึ้นจริงๆครับ นี่ฮะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับคันเร่งไฟฟ้ารุ่นใหม่ Daytona นะครับ จาก DATATEC นะครับ กรองซิ่งนะครับ หรือกรองผ้าซิ่งนั่นเองนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะในราคาเบาๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทั่วไทยนะครับ จูนผ่านแอปได้นะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ